But now I
อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา unboxing โทรศัพท์ใหม่นะครับ จากค่าย Xiaomi นะครับ วันนี้ก็ มารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ unboxing เปิดซิงเลยนะครับ ก็เป็น Xiaomi Redmi เก้า ที นะครับ ตัวนี้ เป็นล็อตแรกนะครับปีเป็นล็อตแรกคือเป็นแรมหกร้อยยี่สิบแปดนะครับอ่าแรมหกร้อยยี่สิบแปดนะครับ rate ราคาก็จะประมาณ ห้าพันสามร้อย บาทนะครับ เราจะมาแกะกล่องกันว่าในมีอะไรบ้างอะไรอย่างไรนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจะจบเดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะโปรโมทให้ดูว่าร้านว่าเราผมซื้อร้านไหนเราสามารถไปซื้อได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำการ แกะกล่องกันก่อนนะครับตอนนี้มันยังอยู่ในฟิล์มอยู่เลยนะครับ ปาดง่ายๆพอตอนนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ ปกติอ่ะผมไม่ได้เล่นไม่ใช่อยากจะเล่น Xiaomi หรอกที่จริงอ่ะผมมาใช้ ASUS นะครับ Zenfone สามนะครับอันนี้ผมใช้ สองปีกว่าแล้ว อันนี้ก็พังแล้วนะครับ มันโดนน้ำแล้วมันเอ๋อทั้งระบบเลยนะครับ ก็ปกติผมศรัทธา ASUS นะใช้แต่ Zenfone ห้า สอง แล้วก็สามมาตลอดนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาย้ายค่ายบ้างนะครับ มาเปิดกล่องกัน อันนี้เราเป็นล็อตแรกนะครับ เปิดปุ๊บก็เจอเอ่อ พวกชุดกล่องคู่มือพวกนั้นอันนี้น่าจะ เคสแน่ๆเลย อ่า นี่มาดูกันดีกว่า เห็นไหม Redmi เก้า ที นะครับ กล้อง สี่สิบแปด ล้าน เอ ไอ Quad Camera นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ Snapdragon หกหกสอง เป็น Ultra Core สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ หน้าจอเป็น หกจุดสาม นิ้ว เอ้ย หกจุดห้าสาม นิ้ว Full เอช ดี Plus นะครับ อ่า เดี๋ยวมา ลูดกันหน่อย มาดูสิ เป็นยังไง มันก็ไม่กล้าทำแรงด้วย เดี๋ยวกลัวมันยียีแหก <laughs> เดี๋ยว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 อ่า ตรงนี้เอง อืม โอ้โห แบบ body หลัง อันนี้มันเป็นพลาสติกนะครับ ลวดลายมันเหมือนของที่มันเป็นลายคล้ายๆลายเส้นของ ASUS ที่เขาทำอ่ะ เมื่อเอ่อ น่าจะประมาณปีสิบห้านะครับ ลายคล้ายๆกันเลยไหม มันจะเป็นแบบมีการปัดเงาทรงกลมสะท้อนแสงนะครับ นี่มันจะให้กล้องสี่ตัวเลยนะ กล้อง สี่สิบแปด ล้าน แล้วก็กล้องเอ่อ กล้อง ultra wide แปด ล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง depth สอง ล้านพิกเซล แล้วกล้อง macro สอง ล้านพิกเซลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้กล้องหน้าก็จะเป็น แปด ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับ อันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะติดฟิล์มมาให้แล้ว ติดฟิล์มมาให้แล้ว ถือว่าดีนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อนะครับ อ่า เรามาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ อ่า มีอันนี้ให้ด้วยนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ fast charge เป็นหัวแบบ ยู เอส บี Type A อยู่นะครับ อันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งคือตัวนี้เป็น Type C แล้ว ติดเครื่องนะครับ เป็น ยู เอส บี Type C ลำโพงสเตอริโอสองด้านสองบนนะครับ บนล่าง แล้วนี้จะเป็น ไอ อาร์ sensor เป็นรีโมท แล้วก็พอร์ตหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เอออันนี้ก็จะเป็นวันนี้สายชาร์จนะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราแกะดูซิว่าไอ้กล่องนี้มันมีอะไรนะครับ อ๋อ นี่เข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็ เคสซิลิโคน เคส ที พี ยู นะครับ เคส ที พี ยู อ๋อ เป็นเคสยางใสนะครับ ก็ดีหน่อย ระหว่างนี้ก็อาจจะยังหาเคสยากก็ใช้เคสแบบนี้ไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาทำการเปิดเครื่องกันอีกทีนะครับ โอเค อันนี้ผมก็ทำการใส่ซิมนะครับ เออ ลืมบอกไปเลยนะว่า อันนี้มันจะเป็น นาโนซิม สองซิมนะครับ แล้วก็เป็นช่องใส่ ที เอฟ card ด้วยนะครับ และเด่นคือตามร่วมสมัยเลย เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างนะ อารมณ์เหมือนนึกถึง Sony Xperia ตระกูล สามสี่ ขึ้นไป ในยุค สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า อ่า เปิดมาก็เป็น Redmi นะครับ Power Android อ่า อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ Android สิบ นะครับ เข้าทับด้วย M I U I สิบสอง นะครับ นี่ครั้งแรกที่หัดใช้ Xiaomi นะพอดีพ่อผมก็ใช้เหมือนกันในตัว Redmi เก้า ที เอ้ย ไม่ใช่ Redmi Note เก้า เก้า อาร์ เออ เอ้ย Redmi Note เก้า เอส แหม พูดผิดแล้ว เวอร์จริง เงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็ปล่อยมันดูก่อน M I U I สิบสอง อ่า ดูการตั้งค่าแป๊บนึง เออ เปิดเป็น อ่า โอเค วันนี้เราก็กลับมาสู่หน้าจอนะครับ อันนี้ผมใช้วิธีเป็นแบบ เอ่อ ลิ้นชักนะครับ เพราะว่าเคยชินแบบนี้นะครับ ว่าถ้าแบบคลาสสิกผมไม่ค่อยได้เคยได้เล่นนะ ที่จะเป็นแบบ เอ่อ หน้าจออยู่เป็น เอ่อ อะไรเขาเรียกอะไรแล้วนะ อยู่ที่เป็น สมัยก่อนอ่ะ ผมจำไม่ได้แล้ว เขาเรียกว่าเป็น เออ ช่างมันเถอะ ก็เป็นแบบว่าที่เป็น เป็นหน้าเมนูตัวเดียวอยู่ในหน้าจอตัวนี้นะครับ ที่มันไม่มีแบบหน้าเมนูหลักแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบความการตอบสนองที่สแกนลายนิ้วมือนะครับ ไวหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม อ่า เห็นไหม มาละ แป๊บเดียวค่อนข้างไวนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ผมชอบดีนะว่าจอแม่งโคตรใหญ่อะ <laughs> ใหญ่กว่าจอเดิมเยอะเลย แต่ว่า อันนี้ก็ตาม ตามยุคตามสมัยนะ แบต หกพัน ดูได้ไหม ให้ Lazada Netflix มาให้เลย เกม อันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องลบทิ้งแหละ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น เดี๋ยวสิ่งที่ผมต้องโหลดเลยก็ไอ้นั่นแน่ พับ จี Mobile นะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวค่อยมาลองเทสกันอีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของกล้องหน่อยดิ อ่า กล้อง อ่า เดี๋ยวอันหนึ่งนะ ตำแหน่งที่ตั้งยังก่อน กดค้างบันทึกวิดีโอ เอาแบบนี้ดีกว่า ตอนถ่ายตอนนี้คือความเคยชิน อ่า ไหนเรามาดูโหมด มีโหมดอะไรบ้าง วิดีโอ ถ่ายรูปถ่าย บุคคล เพิ่มเติม เออ แบบ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ไหนดูซิ อืม สี่แปดล้านพิกเซลก็จะประมาณนี้นะครับ ความละเอียดมัน โอเค ช่าง เรามาดูแบบโหมด Pro หน่อยดิ โหมด Pro มีอะไรบ้าง ก็จะมี White Balance อันนี้ก็ไม่สามารถปรับเป็น อ๋อ นี่ปรับค่า K ได้ เออ ดีดีดีอันนี้ ค่า อันนี้ค่าโฟกัสนะครับ ระยะโฟกัส ชัตเตอร์ทั่วไป shutter speed ช้าสุด สามสิบ เร็วสุด สี่พัน นะครับ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมจะลองไปถ่ายดาวดูนะครับ เดี๋ยวก็เอามาแทรกให้ดูว่าว่ารุ่นนี้ถ่ายดาวสวยแค่ไหนนะครับ ไอตัวนี้ ไอ เอส โอ ให้สูงสุดถึง สี่พัน โหนี่ให้เยอะนะ ให้เยอะกว่าตัวนี้อีก ให้เยอะกว่า Zenfone สองอีก เอ้ย Zenfone สามอีกนะ ตัวนี้ให้แค่ สามพันสองร้อย แต่ถ้าไอเนี้ยจะให้ สี่พัน เลย แต่น้อยจะแตกหรือเปล่าแค่นั้นนะต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า เลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์ wide ปกตินะครับ อ่า อันนี้เปิดเป็นแบบกล้อง สี่สิบแปด นะครับ โอเค อันนี้ก็ เอ่อ อ่า มีถ่ายไฟล์ RAW ได้ด้วยนะครับ ไว้ตกแต่งนะครับ ลายน้ำ ลายน้ำนี่ต้องใช้เลย เพราะว่าเดี๋ยวต้องเป็น มันต้องเป็นลิขสิทธิ์แล้วล่ะ บางคนชอบเอารูปภาพผมไปใช้ <laughs> นะ ก็อย่าว่ากันแล้วกันนะ มันเป็นสิทธิ์ของเจ้าของรูปนะครับ โฟกัสการถ่าย นับถอยหลังชัตเตอร์ ไม่ต้อง อืม คุณภาพรูปถ่ายต้องสูงไว้ก่อน เสียงชัตเตอร์เลือกเอง อะไรวะเนี่ย โอ้ตาย ไฟบ้านตก <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ วิดีโอรู้สึกว่าจะถ่ายได้แค่ อ่า วิดีโอจะถ่ายได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้จะถ่ายได้ เอ่อ สี่ เค สามสิบ แล้ว Full เอช ดี หกสิบ ตัวนี้จะถ่ายได้แค่ สามสิบ นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ สามารถใช้ GoPro ถ่ายวิดีโอซะมากกว่านะครับ โอเค ก็เรื่องกล้องข้ามไป เรามาดูเรื่องลำโพงสเตอริโอดีกว่านะครับ แต่ต้อง ต้องศึกษาแป๊บหนึ่งอะครับว่าแอปเพลงมันอยู่ไหน <laughs> ของไอ้นี่ผมไม่เคยใช้ไอ้ Xiaomi อ่ะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง อืม อันนี้ความปลอดภัยก็ไม่ต้องโหลดแล้วสกงสแกนไวรัสนะครับ เพราะไอ้ตัวนี้ก็มีให้มาติดเครื่องนะครับ อ๋อเนี่ยเพลงอยู่ดิ แหม ผมก็เบลอ ไม่ค่อยได้ใช้นะ ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่เคยใช้ ไม่เคยได้แตะเลยแหละ ก็คือเครื่องของพ่อผมเป็น Redmi เก้า เอส มัน Redmi Note เก้า เอส ก็เลยไม่ค่อยได้แตะนะว่าเป็นยังไง ไฟไฟมามา <laughs> เดี๋ยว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  อ่า ตั้งค่า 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 ล่าสุด ล่าสุด ล่าสุดเหรอ เมมหายไปไหน เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวต้องดูเมมก่อนว่าเมมมันติดไว้หรือเปล่า อ่าช่างมันเดี๋ยวเราไปดูใน YouTube ไม่มีเหรอเนี่ยเดี๋ยวอ๋อนี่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  มา อ่าทดสอบคลิปผมหน่อยก็ได้ You are offline อ๋อเออ Wi-Fi ล่มแป๊บหนึ่งนะฮะ เจ้า โอเคครับตอนนี้ก็กลับมาอีกสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าผมลองถอด Memory Card แล้วใส่ใหม่อีกครั้งนึงครับวันนี้เราจะมา test เสียงจากในลำโพงนะครับอันนี้ก็จะเอาคลิปแบบ teaser สั้นๆของผมที่เคยทำไว้ลงใน YouTube นะครับ มามาเล่นดู คือแบบ โหเทือนนะลำโพงแบบดังอย่างนี้เลยอ่ะ เสียงใช้ได้มากนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าไหนดูดิได้ไหมเสียง เสียงใช้ได้เลยอ่ะเสียงแบบชัดเจนหนักแน่นนะครับ อาจจะมีแบบแห้งๆบ้างเสียงนะครับเดี๋ยวต้อง อาจจะต้องปรับเซตกันต่อนะครับ อ่าไหนลองเข้า YouTube ดิเป็นยังไงบ้าง อ่า YouTube YouTube นะครับ โอ้คลิปมาก็โผล่มาเลยอ่าไหนลองเอาคลิปผมมาลองใส่ซาวดิเป็นยังไงเสียง อืมเนี่ยเลือกเลือกสักคลิปก่อนเลือกสักคลิปก่อน เอาไว้นี่ก็ได้เดี๋ยว คลิปท่อเสียงท่อเสียงท่ออ่าไฟบายเออแบบโอเค
ที่ ลาซาด้า
ชิป
หาอะไรก็เจอ
ติดติดโฆษณาติดโฆษณา อ่ะนี่เปิดลำโพงสูงสุดนะ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ โอเคหลังจากนี้ก็เป็นการโชว์เพียงเท่านี้นะครับด้านหน้านี้ หลังจากนี้เดี๋ยวก็ผมจะเป็นการออกไปถ่ายรูปอะไรนี้นะครับเดี๋ยวค่อยเอามาแนบไว้หลังร้านซะเอ้ยเอามาแนบไว้หลังคลิปนะครับส่วน ซื้อร้านไหนเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับร้านนี้อันนี้ผมซื้อมาจากร้านเอ่อร้านพฤกษ์โมบายนะครับร้านของน้านะครับน้าเอกอยู่ที่ แป๊บหนึ่งลืมละ ไม่ค่อยได้จำผมนะครับ อันนี้ก็สามารถไปซื้อได้กับกับเขานะครับ อ่าร้านเขาอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับอำเภอไทรน้อยนะครับตำบลคลองคลองขวางหมู่หนึ่งนะครับก็ไปซื้อร้านเขาได้เลยเดี๋ยวหรือถ้าเดี๋ยวผมจะแนบหน้า Facebook ไว้แล้วกันนะครับว่าร้านเป็นร้านอะไรนะครับร้านนี้ส่งจริงนะครับส่งจริงไม่ ไม่ต้องเล่นอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับก็คือขอให้คุณน่ะจ่ายตรง เอ้ยจ่ายครบทุกบาททุกสตางค์นะครับเขาก็ส่งให้นะครับอย่าไปโกงเขาละกันแล้วครับ โอเคหลังจากนี้จบเป็นเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเอาไป แทรกรูปทีหลังให้แล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ